มาทายกันดูครับจากอำเภออะไรครับ อำเภออะไรครับ ขอเสียงปรบมือต้อนรับน้องๆจากโรงเรียนขุขันธ์
Welcome everyone to Thailand World Music Championships. The team going to the street is from ศรีสะเกษ Thailand. Please welcome Khukhan.
ขอต้อนรับวงโยธวาทิตโรงเรียนขุขันธ์ จากอำเภอขุขันธ์จังหวัดศรีสะเกษครับมีผู้เข้าร่วมการประกวดทั้งหมดจำนวน ห้าสิบห้า คนท่านผู้อำนวยการโรงเรียนท่านวีรศักดิ์จันทรัตน์ครับและผู้ควบคุมวงโยธวาทิตและผู้สอน ประกอบไปด้วยนายรณกรสุวรรณ และผู้ฝึกสอนครับนายวชิรพัฒน์แพงอกครับ
Khukhan have all participants fifty-five persons by male twenty-seven person and female twenty-eight persons. Will compete in marching street parades in the Division one. The conductor, Mister Jiratnat Maniwong and Mister Panlop Traijit. Drum major, Mister Panachai Chang-At. The performance of two thousand twenty-three program In Memoriam Thailand World Music Championship, proud to present Khukhan.
ขอเสียงปรบมือเป็นกำลังใจให้กับน้องๆอีกครั้งครับขอต้อนรับโรงเรียนขุขันธ์
Conductor หล่อจังเลยอะ ไปไป
ยก ปรบมือดังๆครับเป็นกำลังใจให้กับน้องๆจากโรงเรียนขุขันธ์ครับโอ้โห สมดีกรีครับน้องๆโรงเรียนขุขันธ์ครับวงโยวงโยธวาทิตโรงเรียนขุขันธ์นั้นเพิ่งไปได้รับรางวัลชนะเลิศในการประกวดวงโยธวาทิตแห่งประเทศไทยประเภท Marching Field Parade รุ่นไม่เกินชั้นมัธยมศึกษาปีที่หกประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ เทอร์มินอล ยี่สิบเอ็ด จังหวัดนครราชสีมานะครับแล้วก็คว้ารางวัลอีก สาม รางวัลยอดเยี่ยมนะครับไม่ว่าจะเป็น Best General Effect Best Visual และ Best Color Guard นะครับ
ประชาสัมพันธ์นะคะสำหรับผู้ชมทุกท่านค่ะ ในปีนี้เรามีการโหวตรางวัล Band of the Year นะคะ โดยการโหวตผ่านเพจ Thailand World Music Championship นะคะ ซึ่งจะปิดโหวตภายในคืนนี้เวลา สองทุ่มนะคะ ถ้ายังไงชื่นชอบทีมไหนวงไหนนะคะ เข้าไปโหวตให้กำลังใจกันได้